สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเปิดกล่องบอนสีพระนครกันค่ะ หลังจากที่เราผ่าหัวไปแล้วนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าเขาจะงอกไหม มาดูกล่องนี้ก่อนค่ะ นี่ค่ะ มีงอกชัดๆเลยนะคะหนึ่งต้น คืออันนี้เห็นรากชัดเจนเลยค่ะ อันอื่นยังไม่เห็นนะ มาดูในกล่องนี้บ้าง ในแก้วนี้ค่ะ โอ้โห ดูใบซะก่อน แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งกำลังแตกเขี้ยว อีกชิ้นหนึ่งมันหายไปไหนไม่รู้เนาะ มันมีทั้งหมด3ชิ้น หรือว่ายังไม่งอกขึ้นมา มันก็ยังแข็งๆอยู่นะ ไว้รอการงอกนะคะ ค่ะ จบคลิปเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ